ที่เรา
ฮัลโหลไม่ได้ยินเลยพี่
จะตัวรอดให้ได้
โอ้ ยังไงวันนี้หนีไม่พ้นหรอก
ก็อยู่บนหน้าโรงลิเกมันไม่ได้ยินพี่
ตอนนี้ วัชรบุรีตกอยู่ในวงล้อมเลยครับ
ได้ยินเสียงไหมล่ะ
อ้าวเว้ย ครับ ส่วนทางด้านพระมเหสีของพระองค์ท่านวัชรบดินทร์ครับก็ได้พาราชบุตรหลบหนีไปอีกด้านหนึ่งครับ
มากัน
ความกลัวครับ
มาก็แมวก็หนู
นึกว่าเป็นพวกศัตรูครับ
ไม่ได้บอก ถามว่ามาใคร บอกมากับแมวก็หนู
ขอเดชะองค์หญิง องค์หญิงพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันมาช่วยองค์หญิง
ไม่ใช่มั้ง
กระหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะองค์หญิงกระหม่อมมาช่วย ปลอดภัยหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
พอจำได้ครับนี่ครับ เก่งขึ้นมาเลยครับ
ทำไม ถึงได้เป็นคนที่ เขาเป็นคนยงรักภักดีต่อแผ่นดินอโศกราช แต่มาบัดนี้ คิดอยากจะเป็นใหญ่ในพื้นที่อโศกราช เกิดการกบฏ และต้องการชีวิตของเรากับราชบุตรแทนที่เจ้าพี่อย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าค่ะองค์หญิง กระหม่อมท่านมาที่นี่เพราะว่าช่วยองค์หญิง องค์วัชรบดินทร์จะเป็นยังไงกระหม่อมท่านคงช่วยไม่ได้ แต่หากแม้ว่าองค์หญิงย้อนรอยถอยกลับไปแล้วก็ จะมีภัยถึงตัวองค์หญิงกับลูกแน่องค์หญิง ภายในวังหลวงกำลังเกิดการกบฏองค์หญิงกลับไปไม่ได้แผ่นดินที่องค์หญิงสมควรจะอยู่นั้นคือแผ่นดินเชียงรุ้งที่หญิงจากมาพระเจ้าค่ะรีบออกเดินทางก่อนจะมีคนมาเห็นเข้า
ท่านมาช่วยเรา
ผมมาช่วยพระเจ้าค่ะ
ขอโทษที่เข้าใจผิดจริงไปแล้วแผ่นดินเชียงรุ้งเรารอดตายแล้วไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย
ออกเดินทางพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ราชบุตร
ตามไป
หนีตายแล้วลูกนะ
เฮ้ย น้องนี่ ไอ้ที่ก่อการกบฏกับเรา ตามไปหาก่อน ได้ยินเสียงของพระราชต้องหยุดยั้งการเดินทาง
ขอเดชะฝ่าบาท มาเดี๋ยวนี้ไอ้ธนินปล่อยตัวองค์หญิงไปพระเจ้าค่ะ
กูเห็นแล้วไอ้ธนินนี่เองแต่ไม่เป็นไรหรอก ตามมันไปก็เสียประโยชน์เปล่า ที่กูจะให้มึงไป ก็คือตามเสด็จพี่กูวัชรบดินทร์ไปนะ
อ้วนไปไหนอ้วน
ไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปี พระแสงที่มันครอบครองอยู่ เอากลับมาให้กูให้ได้ ต้องรีบไปรีบกลับมา
ความ